มาจิมะ
คิริวจัง
มึงเหรอ
คิริ
กูมาเล่น
มึงเหรอ
วจังเออ
กูมาเล่นเกมผีกับมาจิมะโกโร่ไอ้เหี้ย
เอาแล้วไก่บัว ใช่เหรอ
เย่
ดูหน้าใหม่ดิ
ทำไมมันแปลกหน้ามันแปลกเหรอวะแต่ว่าด้วยดิ
หน้าปกตินี่ <chuckles> มาจิมะ
เออก็มาดีมาแหละไม่มีอะไรหรอกเออก็มาดีมาไปไปไปต่อไปต่อ
เออ เออเร่
เอ๊ะ
ไปดิจิตวิญญาณแห่งยากุซ่าเว้ยแต่ไม่อยู่
เฮ้ยระวังระวัง
ตุ๊ส
ห้องนี้เหมือนจะตันนะแต่ว่าน่าจะปลอดภัยอยู่ถ้า
ออปตาโต
เฮ้ยมีถุงปะ
มันเดินเข้ามาเช็ค
มีถุงว่าเช็คก่อนมีถุงเปล่ามีถุงเปล่าต้องไอ้นี่นะหาถุงนะ
รับถุงไหมคะ
เออ
เฮ้ย
เออ
เออ
เฮ้ย
อะไร
โอ้โหสั่นเลย
เอ้ยสัน
เฮ้ยเฮ้ยหมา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 
โอ้ย
<chuckles>
ปิดประตูดิ ไอ้บ้ามึงตั้งแต่ตัวไปขี้ริวแล้ววะ
พวกกูมาจากโทโจแคลนนะเว้ยสัตว์เจอพวกกูได้
เฮ้ยระวัง
อะไรอะไร
สีไอ้นี่เอ้ยโอเคโอเคโอเคแม่งอยู่ชั้น
เฮ้ยหมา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 
เฮ้ยแม่งอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนนี่กูนึกว่าอยู่ชั้นล่างไอ้เหี้ย
มาจิมาโกโลมึงทำอะไรอย่างงี้เนี่ย
กลับไม่ได้เว้ย
มันไม่จ่ายค่าคุ้มครองพวกกูอะ
อยู่ก็ตายกลับก็ตายอยู่ดี
เออ
เอ้ย
อืมไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งอยู่ห้องกูข้างๆกูอีกแล้วเนี่ย
ใช่เหรอ
อุ้ย
ระหว่างโดนแดกระหว่างโดนแดกกับโดน
เฮ้ย
เอ้ยอะไร
เชี่ยโดนเสียงโดนแดกไอ้เหี้ยไอ้บูโดนแดกอะ
เหี้ยแทงบอลนี่ยุโรป อ๋อ
อ่า
เฮ้ย พูดกันอย่าร้องเยอะอย่าร้องเยอะอย่าร้องเยอะมึงอย่าร้องเยอะ
มาตายมามาตาย
หลบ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 
โอ้ยอ่ะ เออเออ
หลบหลบกูหลบกูหลบ โอ้ยมันเปิดพอดีวงแตกอะ
ไอ้เหี้ย เอาลองดูเนี่ย
แตก
มาสุดสุดมุมเลยมาสุดมุมเลยมา เฮ้ยหมา
โอ้ย
แล้ว
เอาเรียบร้อยเฮียโดนแดกไอ้สัส